เนี่ยคือแทนเขาใช้ SCB Easy ใช้แล้วมัน easy easy เขาเลยอยากแนะนำให้ตัวเองใน Multiverse อื่นใช้ด้วย
ไอ้แทน ใช้แอป SCB Easy สิ มัน work นะ มัน work นะ มัน work นะ
และแทนในทุกจักรวาลก็ลองใช้ดู
Easy
ยิ่งแทนใช้ SCB Easy ยิ่งใช้
Easy จ่ายค่าไฟ
ยิ่งใช้
Easy เติมเงินเข้าไปใน Easy Pass Hyperspace สัก 18 ล้าน coins แล้วกัน
รับทราบค่ะ
Great job.
ยิ่ง ใช้ ด้วย AI ของแอป SCB Easy ก็จะเรียนรู้และรู้จักแทนมากขึ้น รู้จักแล้วก็รู้ใจด้วย รู้ถึงขนาดว่าใช้จ่ายอะไร มี Just for you คอยสรุปบัญชีให้ทุกเดือน
ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ ค่าไฟ ค่าน้ำ รวม 12 เหรียญ ซื้ออาหารหอก 31 เหรียญ คงเหลือ 5 เหรียญ เดือนนี้มียอดเงินเข้ารวมทั้งสิ้น 7,000 ล้านคอย ส่วนค่าใช้จ่ายเดือนนี้ซื้อที่ดินบนดาวอังคารและยานอวกาศส่วนตัวรวมทั้งสิ้น 4,500 ล้าน โดยรวมๆรายรับก็ยังมากกว่ารายจ่ายค่ะ
ถ้าอยากกินอะไร
อยากกินโดนัทไก่ทอดแล้วตบด้วยชาไข่มุกอ่ะ
ก็รู้ใจ
หุยรถเยอะอะ
จัด Easy Bonus มาให้ ส่วนลดเพียบ คนในรูปเนี้ย ลูกสาวหัวหน้าเผ่า อยากแต่งละ <sighs> ไม่มีตังค์จะไปยืมใครล่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องไปยืมใคร ยืมผ่านแอป SCB Easy
อยากได้ก็ไปขอ อ่ะ ให้ยืม
จบละ ลงมาเหอะ สรุปว่าใช้แอป SCB Easy ก็ Easy ทุกจักรวาลแหละครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณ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 
เป็นแมวน้ำด้วยเหรอ
คุณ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 จะเป็นใครก็ได้ใช้แอป SCB Easy ยิ่งใช้ยิ่งรู้ใจ สรุปค่าใช้จ่ายแบบรู้ใจ ให้ส่วนลดแบบรู้ใจ ให้ยืมเงินแบบรู้ใจ สมัครง่ายใช้แค่ บัตรประชาชนใบเดียว แอป SCB Easy รู้ใจทุกคุณ โหลดเลย